สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของนักแสดงสาวแดนกิมจิ พัคโบยองค่ะ นางเอกสาวที่บรรดาติ่งซีรีส์ยกให้เธอ คือนางเอกตัวเล็กน่ารักหน้าเด็กตลอดกาลแต่ว่าเส้นทางที่เธอมุ่งหน้าเข้ามาเป็นนักแสดงนั้น มันไม่ได้สวยหรูโรยด้วยกลีบกุหลาบให้เธอก้าวเดินค่ะ เธอพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง อาจุมาจะนำมาเสนอนะคะ พัคโบยอง เธอเกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2533 ปัจจุบันอายุ 32 ปี สูง 158 เซน มีพี่สาว1คน น้องสาว1คน เธอเกิดและเติบโตในจังหวัดชุงชองเหนือ คุณพ่อของเธอรับราชการทหาร ครอบครัวนี้จึงมีความเป็นอยู่ที่อบอุ่นและสุขสบาย เธอไม่ต้องลำบากอะไร มีความสุขในการใช้ชีวิตกับพี่น้อง รักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดีค่ะ แต่เธอกลับพบเจอกับความโดดเดี่ยวเดียวดายและยากลำบากในตอนที่เธอยังเป็นนักเรียนอยู่ค่ะ ในสมัยที่เธอเรียนอยู่ชั้นมัธยม ในตอนนั้นเธอได้เริ่มมีผลงานออกมา และในหมู่บ้านของเธอไม่เคยมีใครได้เป็นนักแสดงเลย ดังนั้นเธอจึงได้รับความสนใจจากผู้คนมากมายในหมู่บ้าน เธอเป็นนักแสดงคนแรกของหมู่บ้าน และยังทำให้มีโรงเรียนสอนการแสดงมากมายมาเปิดขึ้นในละแวกบ้านของเธอค่ะ จนทำให้เธอเริ่มเป็นจุดสนใจในทุกๆที่ที่เธอเดินผ่าน ทุกๆคนต่างพากันพูดถึงและชื่นชมเธอกันอย่างกว้างขวาง เสียงชื่นชม เธอได้รับจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน แต่ที่โรงเรียนมันแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ เพื่อนๆของเธอกลับปฏิบัติตัวและพูดจากับเธอแตกต่างไปจากเดิม เนื่องจากพวกเขาเริ่มมีความอิจฉา พวกเขามองเธอแบบแปลกๆ เด็กบางคนในโรงเรียนถึงกับตั้งใจที่จะเดินชนเธอในขณะที่เดินผ่านกัน แล้วก็มีเด็กนักเรียนหลายคนเอาขยะมาใส่ในโต๊ะเรียนของเธอ เธอถูกกลั่นแกล้งจากหลากหลายวิธีการจากเด็กนักเรียนมากมายหลายกลุ่ม ทั้งในห้องและนอกห้องเรียนจนเธอนั้นรู้สึกหดหู่และโดดเดี่ยวทุกครั้งที่เดินทางมาเรียน เธอไม่เคยรู้เลยว่าในแต่ละวันเธอจะพบเจอกับการถูกกลั่นแกล้งเหยียดหยามอย่างไรบ้าง แต่คุณครูของเธอกลับชื่นชมและก็อยากจะอวดว่าลูกศิษย์นั้นได้เป็นดารา จึงได้นำภาพโปสเตอร์ผลงานของเธอที่ร่วมแสดงกับอีมินโฮในเรื่อง Secret Campus มาติดไว้ในบริเวณโรงเรียน เมื่อเธอได้เห็นโปสเตอร์ที่แปะไปทั่วพื้นที่ของโรงเรียน เธอถึงกับร้องไห้ออกมา และก็ได้ไปขอร้องให้คุณครูนำมันออกไป เพราะว่าเธอกลัวว่าเพื่อนๆในโรงเรียนที่ไม่ชอบเธอจะมากลั่นแกล้งเธอมากขึ้นไปกว่าเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนบางคนที่เห็นใจเธออยู่บ้าง แต่มันก็น้อยนิดค่ะ เทียบไม่ได้กับเพื่อนที่คอยกลั่นแกล้งเธอในทุกๆวัน ช่วงชีวิตในตอนนั้นของเธอช่างยากลำบากในการไปเรียนจริงๆค่ะเธอเข้ามาประเดิมผลงานแรกในปี 2549 กับผลงาน Secret Campus แสดงร่วมกับอีมินโฮ และก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่กว่าที่เธอจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และเป็นที่รักนั้น เธอก็ได้พบเจอกับช่วงที่ยากลำบากในอาชีพนักแสดง เธอมีคดีความฟ้องร้องกับบริษัทเก่า ในตอนนั้นเธอรู้สึกเศร้าใจ ท้อใจเป็นอย่างมาก ไม่มีความสุขกับการแสดงอีกต่อไป จนทำให้เธอมีความคิดอยากจะลาออกจากวงการ แล้วกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ด้านคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นด้วยกับลูกสาว พวกท่านไม่อยากเห็นเธอต้องต่อสู้และเหนื่อยล้าอีกต่อไป แต่ถึงแม้จะเศร้าใจท้อใจขนาดไหน เธอก็ต้องทำงานที่ยังค้างอยู่ให้เสร็จเสียก่อน แต่ในระหว่างพักเธอก็แยกตัวออกไปแล้วนั่งเหม่อลอยมองต้นไม้ท้องฟ้า แล้วในวันหนึ่งเธอก็ได้รับกำลังใจและคำปลอบใจของรุ่นพี่โจอินซอง ที่เขาสังเกตเห็นว่าเธอดูเศร้าใจไม่ร่าเริงเลย จึงได้เข้ามาพูดคุยด้วย เธอจึงได้ปรับทุกข์กับรุ่นพี่และบอกว่าทำไมตัวเธอถึงอ่อนแอแบบนี้ จิตใจไม่นิ่งไม่เข้มแข็งเอาเสียเลย เมื่อรุ่นพี่ได้ฟังก็ตอบกลับมาว่าเธอนั่งมองต้นไม้อยู่ แล้วเธอรู้ไหม ต้นไม้นั้นอายุเท่าไร รากของมันขยายใหญ่ลึกลงไปในดินตั้งมากมาย แต่ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ก็ยังแกว่งไปตามสายลมได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใจคนเราจะแกว่งไปบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่หรือ คำพูดนั้นทำให้เธอมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป เธอจึงได้เขียนข้อความนั้นลงในไดอารี่ของเธอ เพื่อให้ตัวเองไม่มีวันลืมข้อความกำลังใจดีๆของรุ่นพี่และเธอก็กลับมาคิดทบทวนว่าถ้าเธอไม่ได้มาเป็นนักแสดง แล้วเธอจะไปทำอาชีพอะไร เธอนึกไม่ออกจริงๆ มันจึงทำให้เธออยากจะเป็นนักแสดงที่ดีให้ได้ และในอนาคตไม่ว่าเธอจะห่างหายไปกี่ปี ผู้คนก็ยังคงพูดถึงและเฝ้ารอการกลับมาของเธอ เธอจะตั้งใจเป็นนักแสดงดีๆ อย่างรุ่นพี่ทุกๆคนให้ได้ค่ะให้สมกับที่ทุกๆคนคอยสนับสนุนและมอบความรักให้กับเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ในวงการมานานหลายปี และผ่านผลงานมาแล้วหลายเรื่อง ผลงานที่ผ่านๆมาของเธอก็ยังไม่มีบทจูบเลยสักครั้งหนึ่ง และฉากจูบครั้งแรกของเธอก็เกิดขึ้นกับรุ่นพี่โจจองซอกที่แสดงร่วมกันในซีรีส์ Oh My Ghost และในการมีบทจูบในเรื่องนี้ เธอก็ไม่ได้บอกกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนอีกด้วยค่ะ เนื่องจากในการรับงานแสดงในแต่ละครั้ง ตั้งแต่เธอเริ่มเข้าวงการ เพราะเธอยังเป็นเด็กสาววัยใส พวกท่านทั้งสองคนก็ต้องห่วงลูกสาวเป็นธรรมดาค่ะ แต่ในตอนที่เธอแสดงใน Oh My Ghost เธอมีอายุ 20 กว่าแล้ว เมื่อเธอได้รู้ว่าจะต้องมีฉากจูบ เธอจึงได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง โดยไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ และเมื่อท่านทั้งสองได้ดูฉากจูบของเธอจากเรื่องนี้ ท่านทั้งสองก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเธอค่ะ เพราะว่าเคารพในการตัดสินใจของลูกสาว และถึงแม้พวกท่านจะรับรู้แล้ว และไม่ได้ว่าอะไรเธอเลย แต่ในซีรีส์เรื่อง Strong Woman บงซุน เธอก็มีบทจูบกับพัคยองชิกอีกครั้ง ตัวเธอเองก็ยังไม่กล้าที่จะบอกท่านทั้งสองอีกอยู่ดีค่ะ เธอคิดว่าการสนทนากับคุณพ่อคุณแม่ในหัวข้อเรื่องการจูบนั้น เป็นหัวข้อที่เหมือนจะไม่ควรพูดถึงกันในครอบครัวของเธอค่ะ หลังจากนั้นเธอก็เริ่มมีบทจูบในซีรีส์แทบจะทุกเรื่อง จนมีการพูดถึงว่าบทจูบของเธอนั้นพัฒนาขึ้นมากในแต่ละเรื่อง เธอได้ฟังแล้วก็ได้แต่ยิ้มเขินอาย พร้อมหัวเราะแล้วบอกว่าแบบนี้เรียกว่าพัฒนาแล้วหรือคะในระหว่างถ่ายทำ Strong Woman บงซุน เธอก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าจากการออกกำลังกาย แต่เธอทนฝืนและถ่ายทำต่อจนจบทุกตอน จากการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่กลับไม่ได้หยุดพักเพื่อรักษา จึงทำให้อาการบาดเจ็บหนักขึ้นกว่าเดิม จนกระทั่งปี 2560 เธอจึงต้องตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาให้หายขาด ในระหว่างการรักษาคุณหมอก็ห้ามเธอใช้ข้อเท้าหนักเกินไป โดยมีการงดใส่ส้นสูงด้วยค่ะ แต่ในระหว่างที่เธอพักรักษาตัวอยู่นั้น เธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เธอจึงได้เดินทางมาร่วมงานโซดามาอวอร์ด 2017 ในระหว่างที่เธอก้าวลงจากรถจึงเผยให้เห็นว่าข้อเท้าของเธอนั้นยังมีผ้าพันไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงมากก็คือ เธอใส่รองเท้าส้นสูงมาค่ะ จนทำให้แฟนๆจำนวนมากเป็นกังวล และสงสัยว่าข้อเท้าของเธอหายดี และพร้อมที่จะกลับมาใส่รองเท้าส้นสูง ในขณะที่ข้อเท้าของเธอยังพันด้วยผ้าพันแผลอยู่แบบนี้จนในที่สุดต้นสังกัดก็ได้ทราบเรื่องถึงประเด็นดังกล่าว จึงได้ออกมาชี้แจงว่า แม้ว่าอาการบาดเจ็บของพัคโบยองจะยังไม่หายสนิท แต่ข้อเท้าของเธอก็ฟื้นตัวได้มากกว่า 90% แล้ว ในเรื่องการใส่รองเท้าส้นสูงนี้ได้มีการสอบถามและขออนุญาตคุณหมอมาแล้ว ทางเราขอขอบพระคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงเธอและในอีก 2 ปีต่อมา เธอก็ได้เข้ารับการผ่าตัดอีกครั้ง จากอาการปวดแขน เธอมีอาการปวดแขนเรื้อรังมานาน จากการได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนระหว่างถ่ายทำเมื่อในอดีต แต่ก็ยังไม่ได้เข้ารักษาแบบจริงจังสักทีค่ะ ยิ่งปล่อยไว้นาน อาการเจ็บปวดก็ยิ่งมากขึ้นทุกวัน เธอจึงหยุดเพื่อพักและรักษาเพื่อสุขภาพร่างกายของเธอ โดยต้องมีการใส่เฝือกนานประมาณ 6 เดือนค่ะและก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้ชมค่ะ ไม่ว่าเธอจะแสดงคู่กับนักแสดงชายคนไหน หรือจับคู่กับใคร เธอก็มีเคมีที่เข้ากันแบบสุดๆ ความน่ารักสดใสของเธอที่มันดูเข้ากับนักแสดงชายทุกคนที่แสดงคู่กับเธอได้อย่างลงตัว ถึงแม้ว่าเธอจะมีส่วนสูงที่ห่างจากพระเอกอยู่ไม่น้อย แต่ความตัวเล็กไซส์มินิของเธอ ก็ทำให้ดูน่ารักน่าทนุถนอมจริงๆค่ะเรียกได้ว่าพัคโบยอง เธอเป็นนักแสดงที่มีเคมีสาธารณะมากๆอีกหนึ่งคน แถมเบื้องหลังในการถ่ายทำในแต่ละเรื่อง พระนางก็มุ้งมิ้งหวานทะลุจออีกด้วยค่ะ พัคโบยอง เธอมีความโดดเด่นในเรื่องสดใสน่ารัก ตัวเล็กไซส์มินิกิริยาท่าทางของเธอช่างน่ารักเสียจริง แถมยังมีรอยยิ้มที่ยิ้มออกมาจากหัวใจ เรียกได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากที่สุดในโลกอีกคนนึงก็ว่าได้เลยค่ะ ยิ่งตอนที่เธอตัดผมสั้นก็ดูน่ารักน่าชังโกงอายุเหมือนเด็ก 18 เลยค่ะตอนเวลาพบเจอแฟนคลับ เธอก็ส่งรอยยิ้มหวานๆละลายหัวใจออกมาให้ตลอดในทุกๆเส้นทางที่เธอเดินผ่าน ซึ่งมีครั้งหนึ่งเธอต้องเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน หลังจากเสร็จสิ้นการทำงาน เมื่อเธอขึ้นไปเธอก็ไปนั่งลงข้างผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสังเกตว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังดูรายการ Today One Night ที่เธอไปร่วมรายการมา สักพักผู้หญิงคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา เมื่อรู้สึกว่ากำลังถูกจ้องมองอยู่ และก็มีอาการประหลาดใจมาก เมื่อรู้ว่าคนที่จ้องมองเธอก็คือฉันเองค่ะ ฉันจึงบอกกับเธอไปว่า ใช่แล้วค่ะ ฉันเองค่ะ คุณกำลังดูฉันอยู่ใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ตกใจและก็ดีใจที่ได้เห็นพัคโบยอง คนที่เธอกำลังดูอยู่มานั่งข้างๆเธอ มันคงจะฟินน่าดูค่ะ แต่ถ้าหากแฟนคลับมาในรูปแบบผิดๆ เธอก็ไม่พอใจและก็มีอาการดุและต่อว่าออกไปค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดผ่านวีไลฟ์ของเธอกำลังพูดคุยและตอบคอมเมนต์แฟนๆที่ส่งมาให้เธออย่างสนุกสนาน แต่แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เธออ่านแล้วถึงกับตกใจมาก มีแฟนคลับคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าฉันถูกจับเพราะเมา ช่วยทำให้อารมณ์ของฉันดีขึ้นหน่อยนะ เมื่อเธอได้อ่านคอมเมนต์นั้นจึงรีบตอบกลับไปว่านี่คุณหมายถึงคุณเมาแล้วขับรถเหรอคะ คุณสามารถจะเป็นคนก่ออุบัติเหตุร้ายแรงบนถนนได้เลยนะคะ คุณเป็นคนอันตรายเลยนะเนี่ย คุณจะต้องถูกดุออกไปจากแชทเลยนะคะ และเธอก็หันมาบอกแฟนทุกคนว่าทุกๆคนคะ คุณไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับรถค่ะ นั่นมันถือว่าคุณอาจจะเป็นฆาตกรได้เลยนะคะ มาถึงเรื่องราวความรักของเธอกันบ้างนะคะ แม้ว่าเธอจะได้รับแสดงบทรักโรแมนติกมาแล้วมากมาย แต่ในชีวิตจริงของเธอไม่ค่อยเข้าใจเรื่องความรักจริงๆสักทีค่ะ เธอเคยเปิดเผยว่า เธอไม่เคยมีประสบการณ์รักครั้งแรกเลย เธอไม่เคยรู้ความหมายของคำว่ารักแท้สักทีพี่สาวของเธอก็เคยบอกกับเธอว่าความรักที่แท้จริงก็เหมือนกับการอกหัก เมื่อมีเรื่องราวของอีกฝ่ายมากระทบกระเทือนจิตใจ มันจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง มันจึงทำให้เธออยากจะลองอกหักดูบ้างค่ะ และในปี 2556 เธอก็ได้ร่วมแสดงหนัง Wolf Boy กับพระเอกสุดฮอตซงจุงกิจากการถ่ายทำจึงเพิ่มความสนิทสนมให้กับทั้งสองคน และในวันแถลงข่าวเปิดตัวหนังเรื่องนี้ ซงจุงกิยังพูดจาหยอกล้อว่า เขานั้นอยากจะมีข่าวว่าคบหาดูใจกับพัคโบยอง พัคโบยอง เธอเป็นของผมครับ ด้วยคำพูดนี้จึงทำให้ผู้คนต่างพากันติดตามความสัมพันธ์ของทั้งสองว่าจะมีโอกาสพัฒนาอย่างที่ซงจุงกิพูดหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วพัคโบยอง เธอก็ออกมาปฏิเสธผ่านสื่อว่าจากข่าวลือในครั้งนี้ เธอและรุ่นพี่สนิทสนมกันจริงๆ ในระหว่างมีการถ่ายทำซงจุงกิได้ให้คำแนะนำดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ และเธอยังได้เคล็ดลับผิวสวยสุขภาพดีมาจากรุ่นพี่ด้วยค่ะ เนื่องจากเธอรู้สึกเครียดมากที่ผิวพรรณของรุ่นพี่ขาวเนียนดูดีมากกว่าผิวของเธอที่เป็นผู้หญิงเสียอีก เธอจึงได้ถามถึงเคล็ดลับการดูแลผิวพรรณและก็ได้คำตอบมาว่า ตื่นเช้ามาต้องทานแอปเปิลแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆทำให้เป็นประจำทุกวัน ในด้านความสัมพันธ์นั้นก็เป็นเพียงแค่รุ่นพี่รุ่นน้องกันเท่านั้นเองค่ะและในปี 2560 ข่าวลือการออกเดทที่แฟนๆจิ้นหนักมากกับพัคฮยองชิกที่ได้ร่วมงานสาวน้อยจอมพลังโดบงซุน และเคมีความหวานของทั้งสองคนก็ทะลุออกมานอกจอ อีกทั้งเบื้องหลังการถ่ายทำที่หวานหยดย้อย จนทำให้แฟนคลับฟินกันทั่วหน้า จนอยากให้ทั้งสองคนคบหาดูใจกันจริงๆค่ะ จึงทำให้มีข่าวลือออกมามากมายว่าทั้งสองคนกำลังแอบเดทกันออกมาเรื่อยๆ อีกทั้งยังได้รับเสียงเชียร์และแรงสนับสนุนมากมายจากติ่งซีรีส์อยากให้ทั้งสองคนคบหาดูใจกัน ด้านทีมงานจากกองซีรีส์ก็เห็นถึงความหวานของทั้งสองคน ในฉากที่ต้องเล่นบทกุ๊กกิ๊กกัน ทั้งสองคนก็เล่นกันแบบเป็นธรรมชาติ มากๆ จนบรรดาทีมงานเองต่างก็อินเหมือนกับว่าสองคนนี้กำลังเป็นแฟนกันจริงๆ รวมถึงวันเปิดตัวซีรีส์ฝ่ายชายก็ดูแลเธอเป็นอย่างดี แถมสายตาที่เขามองดูเธอนั้นก็หวานหยดย้อยเหมือนคนรักกันจริงๆ แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีฝ่ายไหนออกมายืนยันอย่างชัดเจน ว่าทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกันจริงหรือไม่ แต่สำหรับบรรดาติ่งซีรีส์คิดว่าคู่นี้เป็นแฟนกันจริงๆ 100% ค่ะ และต่อมาในปี 2563 ก็มีประเด็นร้อนแรงที่ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์ จนชื่อของพัคโบยองติดอันดับหนึ่งในการค้นหาของเกาหลีใต้ หลังจากมีการเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ว่านักแสดงสาวพัคโบยองไปทานอาหารกับนักแสดงรุ่นพี่คิมฮีวอนในวัย 49 ปี อีกทั้งยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านที่ทั้งสองคนไปทานข้าวด้วยกันเผยแพร่ออกมา จนทำให้มีการตั้งข้อสังเกตถึงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนว่าอาจจะกำลังแอบเดทกันอยู่ แต่ต้นสังกัดของฝ่ายชายก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว ในขณะเดียวกันพัคโบยองเธอก็ออกมาชี้แจงและก็ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวด้วยตนเองอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอนั้นเจอข่าวลือเรื่องการออกเดทแล้วหลายครั้ง แต่เรื่องการเดทกับรุ่นพี่ฮีวอนนั้นมันไม่เป็นความจริงเลย เธอและรุ่นพี่สนิทกันระหว่างที่ร่วมงานด้วยกัน จึงได้มีการไปทานอาหารและดื่มชากัน และการไปทานอาหารก็ไม่ได้ไปกันแค่สองคน มีผู้กำกับไปด้วย พวกเราทั้งคู่ไม่ได้คบกันแต่อย่างใด และเธอก็ยังขอให้ร้านที่เธอไปทานอาหารช่วยลบภาพที่นำมาออกมาเผยแพร่ โดยไม่ได้รับอนุญาตออกด้วยค่ะ แต่เธอก็ไม่ได้คิดที่จะฟ้องร้องอะไรค่ะ เพราะในช่วงนั้นอยู่ในช่วงปีใหม่ เธออยากจะทำใจให้สบายๆค่ะ และในปัจจุบันก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่า เธอนั้นไปแอบเดทหรือแอบคบหาอยู่กับใครค่ะเรามาดูผลงานในบางส่วนของเธอกันบ้างนะคะ ปี 2555 กับหนังเรื่องวูฟบอย เธอรับบทเป็นเด็กสาวที่มีสุขภาพไม่ดี เพราะมีอาการป่วยเรื้อรัง คุณแม่ของเธอจึงได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท เพื่อให้เธอได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและอากาศที่บริสุทธิ์ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ทุกคนในครอบครัวก็มีความสุขและสบายใจดีมากค่ะ แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มาซ่อนตัวอยู่ในโรงเก็บของที่บ้านของเธอ ท่าทางแปลกประหลาดของเด็กหนุ่มจรจัดไร้ที่มาที่ไปคนนี้ทำให้ครอบครัวของเธอเริ่มสงสารเขา จึงได้ตัดสินใจให้เขาเข้ามาอยู่ด้วยกันที่บ้านของเธอ ในตอนแรกนางเอกไม่ค่อยชอบกิริยาท่าทางและสายตาที่ดูแข็งกร้าวดุร้ายนั้นเลย แต่เมื่อเธอเริ่มใกล้ชิดเริ่มสอนเขาในสิ่งที่มนุษย์ทำกันและใช้ในชีวิตประจำวัน เขาก็ได้เผยให้เห็นถึงมุมที่น่ารักน่าเอ็นดูให้เธอได้เห็น แล้วความใกล้ชิดสนิทสนมก็แปรเปลี่ยนมาเป็นความรัก แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายดายเสียแล้วค่ะ เมื่อตัวตนที่แท้จริงของเด็กหนุ่มคนนี้ เริ่มจะประจักษ์ให้สายตาทุ ทุกคนได้เห็นความน่ารักน่าเอ็นดูมาลายหายไปในทันทีเมื่อเขาเผยร่างจริงออกมาแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปหามารับชมกันต่อได้ทาง Netflix ค่ะและปี 2557 กับหนังไวรักเลือดเดือดเป็นเรื่องราวของยองซุกเธอเป็นนักเรียนหญิงชอบใช้กำลังมักมีเรื่องทะเลาะวิวาทตบตีอยู่บ่อยๆและเธอก็แอบชอบพระเอกมาตั้งแต่เด็กหนุ่มฮอตหน้าตาดีประจำโรงเรียนแต่เขากลับเป็นคาสโนวาตัวพ่อที่จีบนักเรียนหญิงทุกคนในโรงเรียนเว้นแค่นางเอกคนเดียวเพราะเขาเข้าใจผิดคิดว่านางเอกนั้นเป็นผู้หญิงของนักเลงขาใหญ่ประจำโรงเรียนด้านนางเอกเธอก็พยายามเข้าหาพระเอกแต่พระเอกก็พยายามจะหนีเธอและก็ได้มีนักเรียนสาวสวยคนใหม่ย้ายเข้ามาพระเอกก็หันไปสนใจและตามจีบนักเรียนใหม่คนนี้และนางเอกก็ได้รับรู้ว่านักเรียนสาวสวยคนนี้ไม่ได้ใส่ซื่อแบบที่เธอทำให้ทุกคนเห็นจนทำให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทตบตีกันขึ้นพระเอกก็เข้าใจนางเอกผิดแถมนางเอกยังถูกไล่ออกจากโรงเรียนเธอจึงได้ตัดสินใจมุ่งหน้าตรงไปยังกรุงโซลแล้วความรักของทั้งสองคนจะลงเอยได้อย่างไรต้องไปหามารับชมกันต่อได้ทาง LINE TV ค่ะปี 2558 กับ Oh My Ghost เป็นเรื่องราวของบอนชอนสาวน้อยที่ขาดความมั่นใจในตัวเองไม่สู้คนยอมถอยไม่ยอมชนกับใครแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นฝ่ายผิดก็ตามเธอมีความฝันอยากจะเป็นเชฟและเธอก็ชื่นชอบเชฟชอนอูพระเอกของเราเขาเป็นคนที่ภายนอกดูปากร้ายอีโกจัดมั่นใจในตัวเองเกิน 100% แต่ในจิตใจนั้นเขาเป็นคนดีแต่ต้องแสดงออกมาในด้านตรงกันข้ามเพราะว่าเขามีปมในวัยเด็กและนางเอกก็ได้เข้ามาทำงานในร้านของพระเอกแต่เธอกลับมีดวงชะตาที่ตกต่ำแบบสุดๆความซวยต่างพากันถาโถมเข้ามาหาเธอและความดวงตกก็ได้นำพาผีสาว virgin เข้ามาสิงร่างเธอโดยผีสาวนางนี้มีจุดประสงค์คือต้องการใช้ร่างของเธอเพื่อทำลายความ virgin ของตนและความหื่นของผีสาว virgin ก็บังเกิดขึ้นในตัวตนของนางเอกพระเอกก็เป็นเหยื่อความหื่นของผีสาวนางนี้แล้วเรื่องราวของสองคนหนึ่งผีจะวุ่นวายมากมายขนาดไหนต้องไปหามารับชมกันต่อได้ทางแอปพลิเคชันวิวค่ะปี 2560 กับผลงานสาวน้อยจอมพลังโดบงซุนเป็นเรื่องราวของสาวน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังที่เกิดมาพร้อมพลังหญิงแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ที่ถ่ายทอดมาจากต้นตระกูลจากลูกผู้หญิงสู่ลูกหลานผู้หญิงของรุ่นเธอมีความแข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป และเรื่องราวก็เริ่มต้นวุ่นวายขึ้น เมื่อเธอได้เข้ามาทำงานในตำแหน่งบอดี้การ์ดของ CEO หนุ่มสุดหล่อสุดเท่เจ้าของบริษัทเกม แรกๆ เธอก็เข้ามาเป็นบอดี้การ์ดดูแลความปลอดภัยให้กับพระเอก แต่แล้วความรักกุ๊กกิ๊กกลับเริ่มต้นขึ้นทำให้เธอต้องเพิ่มหน้าที่ดูแลหัวใจให้กับเจ้านายหนุ่มมาดกวน และมันก็ทำให้ทั้งสองคนพบเจอกับเรื่องราวไม่คาดคิดมากมาย แล้วสาวน้อยจอมพลังจะปกป้องคนที่เธอรัก และรักษาพลังพิเศษนี้ให้อยู่กับเธอได้ตลอดไปได้หรือไม่ ต้องไปหามารับชมกันต่อได้ทาง Netflix ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของนักแสดงสาวตัวเล็กน่ารักพัคโบยอง ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หน้าตาของเธอก็ยังดูเด็กน่ารักดูอ่อนกว่าวัยกว่าอายุอยู่ตลอดค่ะ อาจุมาขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ